สำบายดี เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้ก็ ยั่วๆจ้า นี่แหละเหตุผลที่งอนครับงอนมื้อนั้น แม่นบ่ ได้เสื้อเจ๊จ๋ามาใส่ดีแท้
ไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านสักทีไม่มีเสื้อแขนสั้นใส่
เธอก็ยังดีอยู่เขาน่ะเสื้อไปกรีดยางตัวไหนเสื้อไปใส่ไปเล่นตัวไหนเนี่ยกูก็ใส่ตัวเดียวกันนั่นแหละ
นี่นี่เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาแวะซื้อข้างทาง
ไม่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  เดี๋ยวสั่งไอ้รักก็ได้ดอก กูบอกให้เอาสีใหม่แหน่ เอฟ ซี เลยสิว่ากูใส่แต่เสื้อตัวเก่าเว้ย ดำฟ้าชมพูดำชมพูอยู่นี่เนี่ย ไฟเริ่มกล้าแล้ว มาแล้วหมดมาแล้วไฟมาแล้ว
เอาแล้วทำไมเธอไม่ใส่ฝั่งเราให้หน่อย
เอาเธอบอกยังไงให้เราถ่ายคลิปไหมเมื่อกี้ทำไมไม่ใส่เอาเอง
โอ้ย
ห้ามคว่ำนะ คนละเข่งเลยนะ เข้าใจปะ
เอาเอาปลาหมึกเขาคืนมาเลยถ้างั้น
เอาต่างห้าตัว ปลาหมึกเอาไว้ได้ตรงนี้แหละเอากุ้งไว้ให้เฮานำแน่
เออย่างแม่งเลยหมั่นไส้
เอฟ ซี วางได้ก็คนไทยกับบ้าคนเบิ่งกับบ้าบ่เสมอกัน
คนเล่นก็ว่าให้กัน เอาไม่งั้นจะอยู่ด้วยกันได้
บ่บ่แม่นสิบเอ็ดไฮโลนะเพราะสิเสมอกัน
จริงไหม เอฟ ซี ประสันยุ่นกันมาได้ ลองบ่าพวกกัน
อ่าสิบเอ็ดไฮโลให้แหน่ได้เสมอ เฮ้ยบุญสินแก้วอย่าไปข้างโอ้อย่าไปข้างคนละตกไทยอีกแล้ว เดี๋ยวน้ำมันก็ร้อนมันก็เดือดแล้วบุบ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  กูว่าเราต้องเฮ็ดเตาแบบนี้ไว้ถ้ากินเนื้อย่างอันนี้ก็กินอยู่คนใจครับ
เนี่ยเราก็ซื้อโต๊ะมาไว้แบบนี้เลยเนาะ
ร้านอ่านี่ ข้าวฟ่างบุฟเฟ่ต์ครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับติดต่อได้ครับ
ไม่จะบอกว่ามาจ่ายตังค์ให้ด้วย
เออมาจ่ายตังค์ให้ด้วย ถ้าเห็นคลิปแล้วเจ้าก็เลี้ยงข้อยแหน่ข้อยมากินดู๋ดู๋เด้ เอฟ ซี บ่แม่น เอฟซี
เอฟซีเด้อผู้ใดเด้อที่เห็นหวยเราถือน่ะ
นะ ร้านร้านร้าน
มาใจค่ะแต่อยากให้นำ
เศร้าหมู่บ่ถูกหลายกว่าหมู่ถูกอีกเขาสิด่าแม่เอาอยู่ โอ้ย ข้อยกินข้าวกำลังอิ่มมาครับปะเตอไปเตะจั่งใดอยากกินเนื้อย่าง
ไม่รู้ใครเป็นคนชวนมา
ห่ามันก็เว้าขายหน้ากูคักเนาะ
<laughs> เมื่อวาน เมื่อวานเขาประตูประเตเจ้าของก็เป็นคนชวนเขามา
สิว่าแต่มื้อวานแล้วมื้อแลงไปกรีดยางมึงเจ็บท้องแท้กูว่า
ไม่มีทาง เราทำงานเราก็ต้องมากิน
ที่เฮ็ดงานได้ก็กินครับ อย่าเก็บไว้พี่น้อง ตายไปเอาไปนำบ่ได้ครับ ตายไปเขาก็ไปวาง เอาไปวางไว้
ใช่เราทำงานเหนื่อยเราก็ต้องมากิน
อ่าข้างโลงศพ บ่ว่าสิอิหยังแซ่บแซ่บเขาเอาไปวางไว้ข้างโลงศพแล้วก็มีแมงวันมีมดมากิน โอ๊ย แล้วก็ซ้ำบ่หนำพี่น้องเอ้ย
หมา
บ่ อ่า จะพูด เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาไทย เดี๋ยวคนไทยจะฟังไม่เข้าใจ
อะไรจะพูดเป็นภาษาไทยแต่คนไทยฟังไม่
บ่ภาษาไทยเขาเอิ้นซ้ำบ่หนำว่าจั่งใดวะ
คืออะไรซ้ำว่าหนำ
ประมาณ
หนำซ้ำ
เออ หนำซ้ำ
เออซ้ำว่าหนำเนี่ยภาษาอะไรของมัน
<laughs> ซ้ำบ่หนำ กูเว้าไทย เว้าลาว หนำซ้ำ เอาน้ำเทใส่ด้วยครับ พระเอาน้ำเทใส่ ถ้าเป็นพวกคุณ พวกคุณจะกินได้ไหมครับ ถ้าเป็นหมู่เจ้า เจ้าสิกินได้บ่ แม่นข้อยบ่กินเดะข้อย
จะกินจืดจงเลง
เออ พระเอาน้ำเทใส่อีก โอ้ กูนี่ อิ่มอรไทยเลย หมูสดสะอาดครับ แหม ก็สิกินแต่กุ้งบ่
ใช่
อิหยังวะ ทำไมต้องเอากุ้งย่างก่อนนะ
อ่ะมาไกลนะมากุ้งย่างมาย่างกุ้ง
เขาเอาหมู พม่าล่ะ ไปพม่าล่ะ ตอนนี้น้องมดกำลังสิไปพม่าครับ เอาช้อน
เฮ้ยเราเอาไปใส่ทำไมมันก็คาวอ่ะด
เอ้า ก็จุ่มน้ำร้อนติ
ิ เอาเหรอ
ที่อันนี้เธอเอาคีบไม่ไม่คาวเหรอ
มันคือมันหอดไปล้างมือก่อน
โอ้ โง่กับมันปานนั้น ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป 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 แซ่บๆยั่วๆนำกันครับ กำลังหอม เทน้ำให้กินน้ำมนต์ เอาน้ำเปล่าเด้อ
เอาเดี๋ยวเราตัวสุดท้ายของไปสุด
อันนั้นสิ นี่แหละครับ เทศกาลโควิด โอ้ บ่แม่นเทศกาล บ่แม่นเทศกาลบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โควิดมาเราก็เงียบเหงาเป็นธรรมดาครับ
เทศ
เห็นใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
น้ำแข็งยังไม่ได้กินเลยครึ่งทางแล้ว
ละลายครับละลาย กะแดดนะอีพ่อพาคุณมากินเนื้อย่างวันนี้ โอ้โห
ใครพาใครมาพูดให้มันดีๆ
คือเขาอะพาเธอมาแต่เธออะชวนเรา
เหมือนรอบที่แล้วอ่ะครั้งแรกที่สปไปรับเอ้ยครั้งแรกที่มาหาสปนะแล้วสปไปรับอยู่ตรงสี่แยกนั่นไหม
ครั้งแรก ครั้งแรก
ทีหลังมันก็พาข่อยมากินเนื้อย่างปัก
เอาเขาไปหาเธอครั้งแรกเธอก็พาเขาไปซื้อเนื้อย่างคือกันเด้อล่ะ พาไปขี่รถอ้อมศรีสะเกษไปซื้อ
เฮาว่านะ งานงานแต่งเฮาอ่ะโต๊ะจีนนะไม่ต้อง
เออ โต๊ะเนื้อย่าง
โต๊ะเนื้อย่างเลย
บ่ได้ดอกแขกกูสิตีกัน แย่งตอน
<laughs> ไม่ก็ทำให้โต๊ะละชุดละชุดได้ไงบุฟเฟ่ตักเอาเลย
อืม บ่ย เบิดพอดีล่ะเนี่ย มีพอร้อย มีพอตันบ่เนื้อหมู
อ่ะแล้วมีหลายนี่ด้วยนะมีหลายราคา
อืม
ถ้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นี่ต้องห้าพันขึ้น <laughs> ตัวละตัวละห้าพันขึ้น
คงสิบ่มีดอกซองละร้อยก็หายากอยู่อีหลี
ถึง ถึงจะได้บุฟเฟ่ต์
ถ่ายคลิปนั่นจบก่อน
<laughs> อุ้ยน้ำหิน้ำค่ะนายท่าน
Thank you Thank you อิหยังก็อันเวลาเว้านำครูแหมครูว่าให้นั่ง sit down แล้วไง Thank you
Thank you teacher.
and you อิหยังโอ้จบปหนึ่งปสองจั่งซี้ล่ะเรามันโง่
นี่ย่างกุ้ง
นัวๆนัวๆครับนัวๆ
อะไรนัว
ปลาแดกครับของเราสุกยังวะของเราอื้อพี่น้องยั่วๆครับยั่วๆโอ๊ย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 ตกลงใส่น้ำมันเลยสิบ่แซ่บ
ๆถ่ายรูปไปให้ด้วยนะ
ถ่ายรูปเอารูปไหน
เอารูปเนี่ย
ย่างกุ้งเนี่ยเหรอ
อืมจะเอาไว้ลง story
นี่ครับเอาไม่หมดอืมเศร้าเครียดแล้วเมื่อวานยังเครียดให้ข่อยอยู่เกียบเอามีดมีดโกนตัดคอข่อยมา <laughs> อยู่นี่มี Wi-Fi ไหมวะ
น่าจะไม่มี
โอ้นั่นไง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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วศูนย์แปดแปดอันข่อยไปเจออัน Wi-Fi อยู่หนองบัวลำภูเนาะหมดเนาะกลัวมันแกะลายแทง
รีสอร์ท <laughs> อือหือ
เอ้าทำไมไม่ได้กินก่อนเราซะแล้วทำไมปลาหมึกอ่ะเอาลงตัวบักใหญ่ทำไมมันเหลือตัวแค่นี้เองนี่เบิ่ง เอฟ ซี เอาต้งตัวบักใหญ่ข่อยลืมตอนเบิ่ง <laughs> เอาตัวเป็นๆให้เขาดูซิมันตัวใหญ่ขนาดไหน
ว่ายน้ำนานไปหน่อย
มันจ่อยสงสัยบ่มีเงียกินแล้วข่อยว่าอยู่นี่
อือหืออยากกินอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
มือกรอบอ่ะ
เอาเยอะแยะได้ล่ะเอาลงเยอะนี่ไงเอาลงใส่สิ
เจ้าลงไปฝั่งเจ้า
เอาคลิปนี้ซะนี่นะครับเดี๋ยวข่อยกินพอมันจะบ่ทันมันครับบ๊ายบายจุ๊บๆ